สวัสดีครับผมชัยเห็ดพิมานนะครับ วันนี้ก็พามาชมเห็ดพิมานจากธรรมชาตินะครับ เป็นเห็ดพิมานสายพันธุ์ Phellinus Igniarius หรือว่าสายพันธุ์ PI นั่นเองนะครับ ชื่อย่อ เห็ดพิมานดอกนี้ผมได้มา 1 ปีพอดีนะครับ ตอนนี้ดอกก็แห้งสนิทแล้ว น้ำหนักของดอกณ ปัจจุบันก็คือ 8 กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดของดอกกัน เห็ดพิมานเนี่ยพอแห้งสนิทแล้วมันจะหดตัวลงนะครับ เริ่มจาก ใช้ตลับเมตรวัด จากศูนย์กันเลยจนถึง นี่ครับขอบด้านนี้ประมาณ 60 เซนนะครับ ก็คือ 2 ฟุต ด้านยาวนะครับประมาณ 2 ฟุต ด้านกว้างจากด้านหลังของดอกเนี่ยจนถึงด้านหน้าตรงนี้นะครับผมวัดดูแล้วประมาณ 25 เซนนะครับ ก็ความหนาเนี่ยประมาณ 20 เซน ผมถ่ายคนเดียวมันจะ ยกตลับเมตรลำบากนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างของดอกกัน เดี๋ยวจะถ่ายดูด้านล่างของดอกนะครับ นี่ครับ จะเห็นสี นะครับ เห็นสีออกเหลืองนะครับ น้ำตาลออกเหลือง เนื้อดอกแน่นมากนะครับ ข้างล่างของดอกเนี่ยแน่นเปรี้ยเลย นี่เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งของเห็ดพิมานสายพันธุ์นี้นะครับ กลุ่มที่มีค่ายาสูงเนี่ย ความหนาแน่นของดอกจะสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อดอกจะแน่น จะไม่ค่อยผุ แบบทะลุ กลางดอกให้เห็นนะครับ แล้วก็ชั้นการเจริญจะถี่มาก ชั้นการเจริญจะถี่มากๆนะครับ ถี่และบาง ผมลืมบอกอายุไปนะครับ ดอกนี้อายุ ประมาณ 50 ปีนะครับ เห็นดอกใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้อายุเป็นร้อยหรอกนะครับ เนี่ยดอกนี้อายุแค่ประมาณ 50 ปีเท่านั้นเอง 50 บวกลบ 5 ที่รู้อายุเพราะว่าผมนับจากชั้นนะครับ นับจากชั้นการเจริญ ใน 1 ปีจะมีการเจริญอยู่ประมาณ 2 รอบถึง 5 รอบนะครับ ถ้า ฤดูฝนของปีไหนสั้น ก็จะเจริญได้แค่ 1 ถึง 2 ชั้นเล็กๆบางๆนะครับ แต่ว่าถ้า ความชื้นสูงนะครับ ความชื้นสูงต่อเนื่องยาวนานก็อาจจะเจริญได้ถึง 4-5 เดือนเลยในปีนั้นนะครับ เนี่ยถ้าเราสังเกตดูการชั้นของการเจริญจะเห็นว่าชั้นการเจริญจะต่างกันนะครับ ความหนาของแต่ละปีต่างกัน อันนี้ไม่ใช่ของแต่ละเดือนนะครับ นี่คือความหนาของแต่ละปีเลยนะครับ จะสังเกตยากหน่อย1 ปีเนี่ยคือ1ชั้นใหญ่ อันนี้คือชั้นใหญ่แล้วนะครับนี่ครับ จริงๆเราจะมีชั้นเล็กๆบางๆแทรกอยู่นะครับ เราจะมาลองสังเกตดูชั้นด้านล่างสุดที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลอมเหลือง ชั้นล่างสุด อันนี้เห็นชัด เห็นชัด นั่นแหละครับคือ1 ปีนะครับ บางแค่นั้นเองนะครับ PI ในธรรมชาตินะครับ Phellinus Igniarius ในธรรมชาติ ไม่ได้เจริญชั้นหนานะครับ ที่เห็นชั้นหนาๆไม่ใช่สายพันธุ์นี้นะครับ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยพบมากกว่า 30 สายพันธุ์นะครับ เคยมีคนที่รวบรวมไว้ เขาบอกว่าเขามีสายพันธุ์ของเห็ดพิมานของในประเทศไทยเนี่ยรวบรวมไว้มากถึง 40 สายพันธุ์นะครับ แต่ของผมเองเนี่ยมีเก็บไว้แค่ 11 สายพันธุ์แค่นั้นเอง ส่วนดอกเนี่ยเป็น PI ดอกที่น่าจะสมบูรณ์ เกือบที่สุดที่มีอยู่ในประเทศไทยแล้วนะครับ ของสายพันธุ์ PI สภาพดอก 80% สภาพดอกแค่ 80% สาเหตุที่มันได้แค่ 80% เพราะผมไม่ได้เป็นคนไปเก็บเองนะครับ นี่ดอกพวกนี้เขาจะฟันออก เขาจะใช้มีดถากออก คือเขาจะเอามาทำยา แต่พอผมเห็นแล้ว ถ้าเอามาทำยาไม่คุ้มแน่ครับ น่าเสียดายของพวกนี้นะครับ อายุมากขนาดนี้หาแทบจะไม่ได้อีกแล้วนะครับ ก็เลยขอซื้อเข้ามาเพื่อที่จะเอามาเก็บไว้ ให้คนอื่นได้เห็น ถ้าเกิดมาเอามาทำยาไม่คุ้มแน่นอนครับ เพราะว่า ใช้ทำยาได้จริงๆแค่ ส่วนที่เป็นสีเหลือง ก็คือชั้นล่างๆนี่ครับ ประมาณ 2-3 ปีด้านล่างนะครับ ข้างบนขึ้นไปเริ่มจะมีสีน้ำตาลสีดำปนแล้วนะครับ ถ้ามีสีอื่นปนเนี่ย ไม่แนะนำเลยนะครับ ไม่แนะนำให้เอาไปทำยานะครับ อย่างกลุ่มเนี้ยฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราเห็นเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเข้มสีเหลืองออกอย่างเงี้ย ก็จะพอใช้ทำยาได้บ้างแต่ มันมีโอกาสที่จะปนเปื้อนนะครับ เพราะว่ามันมีสีดำแทรกอยู่ สังเกตให้ดีจะมีสีดำแทรกเป็นเส้นเป็นขีดเข้าไปนะครับ ซึ่งสีดำพวกนี้เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร หรือบางทีแม้กระทั่งมันเป็นสีขาว ซึ่งราสีขาวบางชนิด เป็นอันตรายนะครับ พวกนี้จึงเสี่ยงในการที่นำไปทำยา ยิ่งถ้ามีรูเจาะรูอะไรอย่างนี้นะครับ เชื้อราหรือว่าแบคทีเรียที่มีพิษอาจจะเข้าไปได้นะครับ อาจจะเข้าไปสร้างสารที่เป็นพิษอยู่ ในเนื้อของเห็ดได้ เพราะฉะนั้นส่วนที่เหมาะที่ใช้ทำยามากที่สุดก็คือส่วนด้านล่างนะครับ ส่วนที่มันเกิดใหม่ๆนี่ครับ ปี2ปีด้านล่างเนี่ย ไม่ควรเกิน3ปีครับ นะครับ ส่วนที่มันยัง มีโอกาสที่จะไม่ติดเชื้อนะครับ ส่วนพวกเนี้ย แต่ถ้าบนๆอย่างนี้ขึ้นไปแล้วเนี่ย ไม่แนะนำเลยนะครับ ไม่แนะนำให้เอาไปทำยา ไม่คุ้มครับ ดอกนี้ผมก็เลยขอซื้อเขามาเก็บไว้ ป้องกันการดราม่านะครับ ดอกนี้ไม่ใช่เห็ดพิมานที่เกิดในประเทศไทยนะครับ ในประเทศไทยไม่มีดอกไซส์ขนาดนี้ อยู่เลยนะครับ ไม่มีดอกไซส์ขนาดนี้อยู่ ไม่ใช่เพราะมันถูกเก็บนะครับ มันถูกทำลายตั้งแต่เราสัมปทานป่าไม้ไปแล้วนะครับ มันหมดตั้งแต่เราตัดป่าของเราไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นดอกที่ใหญ่ๆขนาดนี้มันจึงอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน ที่ป่าไม้เขายังสมบูรณ์กว่าเรานะครับ เพราะฉะนั้นป้องกันการดราม่า จะหาว่าผมไปเก็บในป่าไม้ของประเทศไทยมา ไม่ใช่นะครับ ดอกใหญ่ๆแบบนี้ไม่มีหรอก อีกอย่างหนึ่งการเก็บเห็ดพิมานจากป่าธรรมชาติเนี่ย ไม่ได้เป็นการทำลายเห็ดพิมานนะครับ ไม่ได้เป็นการทำลาย เป็นเพียงการเก็บเกี่ยวเอาทรัพยากรจากธรรมชาติมาใช้ เพราะหลังจากเราเก็บแล้วมันก็เกิดอีกอยู่ดีครับ เส้นใยมันเจริญอยู่ในต้นไม้ ถ้าเราไม่ตัดต้นไม้ ถึงเราจะเก็บดอกมันออกมา มันก็เกิดเหมือนเดิมนะครับ วิธีการที่จะทำให้มันหายไปก็คือเราตัดต้นไม้นั้นทิ้งซะ มันถึงจะไม่เกิด ซึ่งการตัดต้นไม้มันเกิดเมื่อหลายสิบปีก่อนของไทยแล้วนะครับ ดอกนี้จับว่าสวย ผมถ่ายภาพนิ่งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว อุ้มถ่ายเหมือนอุ้มน้องหมาเลยนะครับ เพราะว่าขนาดใหญ่มาก อารมณ์ประมาณอุ้มน้องหมานะครับ ขนาดใหญ่มากๆนะครับ วันนี้ครบรอบ1 ปีที่ผมได้มาก็เลย นำมาให้ชมกันนะครับ วันนี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ